ฟุตบอลเจลีก 1 นัดที่ 4 ที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมาก็จบลงไปครบทุกคู่แล้วนะครับ เราจะไปดูผลการแข่งขัน พร้อมอัปเดตตารางคะแนน รวมไปถึงอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคม ฟุตบอลเจลีก 1 มีลงเตะนัดที่ 4 ทั้งหมด 2 คู่นะครับ เราไปไล่เรียงผลการแข่งขันกันเลยครับ คู่แรก คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ เปิดบ้านเอาชนะคาชิวะเรโซไปได้ 3-1 อีก 1 คู่ โออิตะ ทรินิตะ เสมอกับวิสเซลโกเบ 1-1 จากผลการแข่งขันทั้งหมดนะครับ เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนเจลีก 1 ล่าสุด จากชัยชนะนัดล่าสุดของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ก็ทำให้ขึ้นมาอยู่จ่าฝูงชั่วคราวนะครับ แข่งไปแล้ว 4 นัด มีอยู่ที่ 10 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 เซโรโซโอซาก้า แข่ง 3 นัด มี 9 คะแนน ส่วนโออิตะ ทรินิตะ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 3 ของตารางคะแนน แข่งไปแล้ว 4 นัด มี 7 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 4 อย่างอุระวะเรดเดมอนที่แข่งอยู่ที่ 3 นัดนะครับ ส่วนทีมที่มี 6 คะแนนก็ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 5 ซานเฟเช่ ฮิโรชิมา อันดับที่ 6 คอนซาดาเล่ ซัปโปโร อันดับที่ 7 FC โตเกียว ส่วนอันดับที่ 8 วิสเซลโกเบ ก็แข่งไปแล้ว 4 นัด มีอยู่ที่ 5 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 9 อย่างนาโกย่าแกมปัสที่แข่งอยู่ที่ 3 นัดนะครับ มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนกันนะครับ ทีมที่มี 4 คะแนนไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 10 โยโกฮาม่า FC อันดับที่ 11 กัมบะโอซาก้า อันดับที่ 12 ไวกาตะเซนได และอันดับที่ 13 โยโกฮาม่าเอฟมารินอส อันดับที่ 14 คาชิวะเรโซ แข่งไปแล้ว 4 นัด ยังอยู่ที่ 3 คะแนนตามเดิมนะครับ อันดับที่ 15 ซางันโทสุ แข่ง 3 นัด มีอยู่ 1 คะแนน ส่วนทีมที่ยังไม่มีคะแนน ไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 16 โชนันเมบาเล่ อันดับที่ 17 ชิมิสุเอสพาว และอันดับที่ 18 คาชิมะเอสเลอร์ ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวเจลีก 1 ล่าสุด อันดับที่ 1 ร่วมมี 2 คนนะครับ มูซาชิ ซูซูกิ จากคอนซาดาเล่ ซัปโปโร และเลอันโดร เปเรรา จากซานเฟรเช่ ฮิโรชิมา ต่างก็ยิงไปคนละ 4 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 3 ทัศยะ ฮาเซงาวะ จากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ ยิงไปแล้ว 3 ประตู อันดับที่ 4 ร่วมมี 2 คนนะครับ ไมเคิลโอลุงกา จากคาซิวะเรโซ และทัศยะ ทานากะ จากโออิตะ เทริตะ ที่ยิงไปแล้ว 2 ประตูเท่ากัน และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลเจลีก 1 ที่ลงเตะในวันเสาร์ที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 12 ยังมีลงทำการแข่งขันกันอีกหลายคู่เช่นเคย เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ